ถึงกิจกรรมเตียวเซียนนะคะหลายคนก็อาจจะงงว่าเล่นยังไงก็ไม่มีอะไรยากค่ะ เราแค่ตามหาการ์ดนะคะที่อยู่ในนี้นะคะ เราจะสามารถเล่นฟรีได้ 24 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะจ๊ะ มันจะรีทุกๆ 1 ครั้งนะ แค่เราตามหาแล้วนำการ์ดมาเปิดตรงนี้เห็นปะเนี่ย มาเปิดตรงนี้เลย ซึ่งพี่หญิงนะคะก็เปิดไปแล้วนะคะ ประวัตินี้เลยก็ได้เอฟเฟกค่ะ มูนเพอะไรนะเพสคิวหรืออะไรอะก็อ่านไม่ออกก็จะประมาณนี้ค่ะตัวเอง สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะอะเดี๋ยวพี่หญิงจะลองดูเผื่อเราได้นะค้นหาหนึ่งครั้งปึ๊บแก มาปะ เฮ้ย อะไรอะ อีโมจิค่ะไม่ต้องตกใจนะ <laughs> มันไม่ใช่ไอ้นั้นหรอก มันไม่ใช่เซรามูนหรอกถามว่าในเซิร์ฟมีคนได้ฟรีนะ เดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดู ซึ่งก็เป็นคนนี้นะคะที่สุ่มได้เซรามูนฟรีนั่นก็คือคุณเบลนั่นเองค่ะ เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีแค่บัตรอันนั้นอยู่ 2 อันเองทุกคน ก็ถือว่าในเซิร์ฟไทยเป็นเรื่องดีมากเลยค่ะ พี่หญิงก็หวังว่าพี่จะได้เตียวเซียนฟรี 24 ชั่วโมง แล้วก็ต้องรอดูกันแหละจ้า แล้วก็กิจกรรมยิปเน็ตทำยังไงเราถึงจะได้ค่ะพี่หญิง skin ยิปเน็ต skin นี้อยากได้มากๆเลยค่ะ ไม่ยากค่ะแต่เอง ช่วยกันยกเซิร์ฟอ่ะช่วยกันเติมคูปองค่ะนี่ย่าเห็นปะ ไม่ยากแค่นี้เอง เติมให้ครบตรงนี้น่ะ ใช้เหรียญสะสมตืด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 เพื่อมาไอ้นี่อ่ะเพื่อมารับตรงนี้อ่ะเพื่อมา เขาเรียกอะไรวะเพื่อเอาเหรียญตรงนั้นอ่ะมาใช้ตรงนี้นะเห็นปะใช้ครบ5ก็จะได้คัมภีร์ใช้ครบ10ก็จะได้ลูกแก้ว ใช้ครบ15ได้คัมภีร์5อันใช้ครบ25ได้ลูกแก้ว2แล้วก็ใช้ครบ40ได้ skin Legend 1 skin ก็สามารถเลือกได้นี่ไง รางวัลจำนวนนับจะถูกผู้เล่นทุกคนนะคะ สามารถใช้เหรียญในการรับรางวัลแถบด้านล่างตามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็ช่วยกันใช้ไปแล้ว 6%ถ้าทุกคนในเซิร์ฟอ่ะเติมแล้วก็ใช้นะคะจะได้ถ้าได้ 20 แล้วก็จะได้ skin ยิปเน็ตเลย แล้วก็ใครรวยๆก็ช่วยกันสำหรับพี่หญิงถามว่า เติมไหมไม่ได้เติมค่ะ เพราะว่าไอไม่มีทางค่ะ คือมันจะคล้องจองกับ skin เตียวใช่ปะถ้าสมมติแกเติมเตียวเยอะ 499 หรือว่า 3,000 ขึ้นน่ะ แกก็จะได้เหรียญตรงนี้เยอะแบบ 5 เหรียญ 4 เหรียญ ถ้าสมมติแกเติม 9 เหรียญแกได้1เหรียญเงิน เติม 49 ได้ 2 เหรียญ เติม 3 เติม 129 ได้ 3 เหรียญ เติม 299 ได้ 4 เหรียญ แล้วเติม 499 ได้ 5 เหรียญ แน่นอน skin เตียวเซียนแกจะเติมเยอะ เพราะว่ามันไม่การันตีเหมากระดานค่ะ มันเป็นสุ่มหา rate card ไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้พี่หญิงเองนะคะ จะมารีวิว skin เตียวเซียนของเรานี่เป็นไง ถ้าเปิดตัวก็จึงกันละ สาวหวานแม่โอ้โหปีกแสบตา แสบตาเวอร์ถามว่าสวยบอสวยแต่แสบตานี้โคตรสวยเลยทุกคนดูขาที่เรียวดูมือที่เรียวนะจ๊ะเนี่ยรูปร่างเป็นไงเดี๋ยวหมุนตัวโชว์ไปหนึ่งแมตช์ปีกที่สวยงามโอ้โหจะบินไปไหนเนี่ยบินไปหาสามีจ้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเอฟเฟกต์ว่าเป็นยังไงกันมาในส่วนของเอฟเฟกต์เตียวเซียนนะคะนี้อย่างแรกเลยที่ทุกคนจะเห็นนั่นก็คือเกราะค่ะจะเป็นสีทองแบบนี้อันนี้พี่หญิงเปิดเอฟเฟกต์สุดทุกอย่างเลยนะจ๊ะมันก็จะออกแบบแสบๆตานิดนึงนะจ๊ะนี้เวลาเดินก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ถามว่าเตียวเซียนกับอลิสเดินใครน่ารักกว่ากันก็คนละแบบนะอ่ะมาในส่วนของการโจมตีปกติโอ้โหสวยมากทุกคนจะเป็นดาวกระจายปาออกไปแบบนี้แล้วก็ตัวเรานะคะจะมีละอองดาวแบบนี้ทุกครั้งเลยนะทุกคนเห็นละอองดาวระยิบระยับมาในส่วน skill หนึ่งก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะคล้ายๆกับคิวปิดเนี่ยเห็นปะโอ้โหแสบตาเวอร์บอกว่านอนเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าสีเหลืองแจ่มแมวเวอร์ในส่วนของการแช่โดนฮีโร่ศัตรูนั้นจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเมื่อเตียวเซียนจะแข่งนะคะมันจะเป็นแบบพระจันทร์แล้วก็เต็มดวงแล้วก็ลอยยกขึ้นประมาณนี้เลยค่ะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ยิ่งถ้าเป็น ulti แล้วก็โอ้โหแม่ ulti สวยเวอร์แบบสวยเวอร์มากดูดิทุกคน มีปีกด้านใต้แล้วก็มีปีกด้านบนด้วยทุกคนสังเกตดีๆนะมันมี2ปีกทับซ้อนกันแล้วก็จะมีละอองสีทองทองนะคล้ายๆกับลูกโลกแล้วก็มีละอองทองอีกรอบหนึ่งระยิบระยับโอ้ จะแสบตาไปไหนถามว่าสวยไหมสวยเป็น skin ที่ทุกคนจะต้องมีเลยปังไม่ไหวพวกแกก็ลองไปสุ่มกันได้นะคะให้สุ่มฟรี24ชั่วโมงเพื่อเราจะดวงดีแบบคุณเบลบ้างเพราะว่าคุณเบลก็ได้ skin นี้ไปฟรีอ่ะทุกคนในประเทศไทยน่าจะมีคนเดียวแหละและน้องๆก็จะถามว่าพี่หญิงค่ะการันตีกี่ปองบอกเลยว่าไม่มีคำว่าการันตีค่ะเพราะว่าเป็นการสุ่มหา rate card ที่จะไปหมุนเซเลอร์มูนซึ่งบางคนพี่หญิงไปดูในกลุ่มนะหมด 2,200 ต่ำสุด 2,200 2,800 เฮ้ยยังมี 1,800 อยู่ 1,800 2,200 หรือว่าจะเป็น 2,400 หรือว่าจะเป็น 3,500 แต่สูงสุดไม่เกิน 5,500 ปองเท่าที่พี่หญิงดูมานะไม่เกินนี้ค่ะ 5,500 เลย rate สูงสุดถ้าดวงไม่ดีนะมาแล้วงาน ROV ออฟไลน์ภาคใต้นะคะผู้เข้าชม 200 ท่านแรกเหมือนเดิมรับฟรีไปเลย skin ถาวรนะคะในส่วนของวันแรกก็จะมี skin ของ UA เฮเลนทาจิแล้วก็คีร่ากระต่ายนะคะวันที่ 2 จะเป็นเอลสุคริกซี่อาญาเดกต้าแล้วก็ซีนิเทียนะคะในส่วนของงานจะจัดอยู่ 2 วันนั่นก็คือวันที่ 13 และวันที่ 14 พฤษภาคมที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีชั้น 1 ลานโปรโมชั่นกิจกรรมก็เหมือนเดิมกับงานออฟไลน์ภาคกลางหรือว่าภาคอีสานนะคะใครที่เข้าห้องทันมีกิจกรรมแจก Dimension Breaker นะจ๊ะ ของไวโอเลตนาคอสแล้วก็เทวนาแล้วก็ skin อื่นๆมากมายนี่เลยค่ะ แวนลิงทาร่า เรียวมาอลิส แลสซาต้าแล้วก็เอมิลี่ประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมไปกันนะแม่ของฟรีนานๆจะมาทีนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อีกด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า